เห็นอย่างมหาปรริญญาเก้าอย่างแพรรี่เนี่ยพูดผิดคิดผิดสอนผิด บิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยถือ
แม่พระอาจารย์ไปกล่าวหาเขาเขาจะฟ้องคอพระอาจารย์อีกนะ
ฮะ
เขาจะฟ้องพระอาจารย์นะไปพูดถึงเขาอ่ะ
อ้าว ก็พูดความจริงให้ฟังนี่มันผิดตรงไหนไม่เข้าใจ
มันผิดนะตามกฎหลักกฎหมายอาญายิ่งจริงยิ่งผิดนะไม่เกิดประโยชน์แก่สาธารณะนะ
แล้วมันเสียหายตรงไหนอ่ะมันเสียหายตรงไหนอ่ะไม่เขาเสียหายตรงไหนเขาเสียหายตรงไหน
ตัวโดนนะ ฮะ เนี่ยพระอาจารย์พูดอย่างเงี้ยสิมันคนเขาฟัง
เขาก็พูดให้ร้ายอาตมาไม่ใช่เหรอไม่เขาก็พูดใส่ร้ายบิดเบือนให้ร้ายอาตมาจริงๆไม่ใช่เหรอ
เตือนนิดนึงพระอาจารย์พยายามที่จะถ้าไม่อยากโดนหมิ่นประมาทพระอาจารย์อย่าพยายามอย่าพูดใส่ชื่อเขา
เหรอ
ให้เกียรติเขาว่าคนสวยท่านหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยพระอาจารย์
ถ้า ไม่พูดถึงเขาแล้วจะรู้ชื่อได้ยังไง
คนเขารู้แหละพระอาจารย์อักษรยงอักษรย่ออะไรเนี่ยพระอาจารย์
จะรู้ว่าใครพูดได้ยังไง
ก็พูดหน่อยอาจารย์อย่า
คืออาตมาว่านะ
โตเกิน
อาตมาว่านะบางทีกฎหมายเนี่ยกฎหมายที่ออกมาใช้ในสังคมเนี่ยอาตมาก็ถือว่าคิดว่ากฎหมายปัญญาอ่อนนะ
ฮะ
กฎหมายปัญญาอ่อนคนที่ออกมาเนี่ยปัญญาอ่อน กฎหมายที่ออกมาเนี่ยเคยเห็นไหมอ่ะ ห้ามนั่งรถปิกอัพอย่างเงี้ย ทั้งที่ในโลกแห่งความเป็นจริงชีวิตเป็นจริงก็ใช้นั่งกันอยู่
เขาก็อารมณ์อร่วยแต่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยพระอาจารย์เขาก็เลยต้องติงมาบางทีอ่ะการนั่งมันก็นั่งได้แหละแต่ว่าบางทีมันไม่เหมาะสม
ก็นี่แหละกฎหมายปัญญาอ่อน ไม่กฎหมายปัญญาอ่อนออกมาแล้วใช้ไม่ได้ เข้าใจไหมกฎหมายปัญญาอ่อนแต่คนออกกฎหมายเนี่ยปัญญาอ่อน กระบวนการยุติธรรมที่ปัญญาอ่อน
อาจารย์พระอาจารย์ต้องออกมาสึกมาเป็นสสแล้วผมว่ามาแก้กฎหมายกัน
นะอะไรนะ
ต้องสึกมาแก้กฎหมายกันมาสมัครลงสสแก้กฎหมายกัน
<laughs> เอ้าทนายพัฒน์ลองดูสิไอ้ที่เขาออกกฎหมายเรื่องการปรับจราจรน่ะ
ครับ ครับ
ปรับสูงสุด 2,000 บาทขนาด200 บาท500 บาทประชาชนยังไม่มีปัญญาจะจ่ายเลย ไปปรับได้ยังไง 2,000 บาท 4,000 บาทแล้วกฎหมายนี้ออกมาบังคับใช้ให้ตำรวจ เอาลูกสาวชาวบ้านไปข่มขืนนะฮะไปใช้ค่าปรับจราจรอย่างเงี้ย ใครออกมาล่ะก็ถ้าไม่ใช่ตำรวจเสนอออกกฎหมาย
เออ อาจารย์ ผมสงสัยประเด็นนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า ผมค่อนข้างฟังพระเพราะค่อนข้างที่จะรู้เรื่องทางโลกเยอะเยอะมากเลยนะดีไม่ดีรู้เยอะกว่าผมอีกนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องทางโลกเพราะว่าผมอยู่แต่กับ FC ทำไมพากันเล่นโทรศัพท์อ่ะ TikTok วันละกี่ชั่วโมงพระอาจารย์
ไม่ใช่หรอกคือพระเนี่ย ท่านมีกายว่างจิตว่างสมองว่าง
ครับ
ท่านก็เลยรับรู้ข้อมูลได้เยอะกว่าชาวบ้านทั่วไปซึ่งชาวบ้านทั่วไปมีแต่เรื่องกินกามเกียรติและเบียดเบียนกันมันสมองมันก็เลยไม่ว่างมันก็เลยรับรู้ข้อมูลอะไรใหม่ๆไม่ค่อยจะได้
ครับ ครับ ครับ
หรือว่า มันไม่มีพื้นที่ของคุณธรรมศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย เพราะสมองมันเต็มไปด้วยคิดจะแย่งกินกามเกียรติเบียดเบียนซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ ทีนี้ผมก็เลยงงว่าทำไมพระนี่พากันรู้เรื่องญาติโยมเยอะเกินแต่ว่าโยมเนี่ยไม่รู้เรื่องพระเลย
คือพระท่านเป็นผู้ศึกษาเรื่องราวของชีวิตโลกและจักรวาล
นะ
ที่เรียกว่าโลกวิทูเนี่ย ก็คือการรู้แจ้งโลก
ครับ
รู้แจ้งเรื่องชีวิตและโลกจักรวาลอันนี้ก็คือแค่สำหรับผู้ปฏิบัตินะ
ครับ
สำหรับผู้ไม่ปฏิบัตินะแม้จะจบปริญญาเก้ามัน ก็มีแต่กิเลสอยู่ในเต็มพุงเต็มหัวใจเหมือนกัน เราเห็นชัดเจนนะอย่างมหาวัฒนาเนี่ย
แหม่ไปเอ่ยชื่อท่านอีกแล้ว
ที่บอกว่า
อย่าไปเอ่ยชื่อดิมาหาท่านหนึ่งก็ได้
ก็เขาพูดถึงอาตมาไม่เขาพูดถึงอาตมาว่าเขาพูดออกสื่อเขาบอกว่าจับ
โอเคได้ฮะพระอาจารย์เอาเลยพระอาจารย์ไม่มีพื้นที่เอาเลยเอา
พระครูประหลัดธีระไปขังไว้สัก10 ปีเขาว่าอย่างเงี้ย ถามว่า
ผมได้ยินพระบางท่านอยู่ว่าไปขังแล้วถ้าจับไปขังคือพระอาจารย์ว่าไง
พระมหาวัฒนาปริญญาเก้าประโยคนี้แหละ
เหรอฮะ
ประชาชน FC อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆออกมาถล่มโจมตีบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธศาสนาแล้วสร้างความขัดแย้ง สร้างความปั่นป่วนขึ้นในบ้านเมืองแล้วเนี่ย ท่านคงไม่ออกมาท่านคงไม่เปลืองตัวมาให้คนด่าอย่างนี้
ครับ
แต่เพราะหัวใจอันบริสุทธิ์ที่รักชาติรักพระพุทธศาสนารักพระมหากษัตริย์นี่แหละ ท่านจึงออกมาแสดงความรักความห่วงใยตรงนั้น
ครับ
แต่ว่า สื่อมวลชนสังคมอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆโซเชียลต่างๆก็บิดเบือนเจตนารมณ์ของท่าน อย่างที่อาตมาก็เคยโดนมาแล้ว จนก็ต้องถึงกับจะไม่มีวัดอยู่ถึงกับจะต้องโดนถูกจับสึกถึงกับถูกประทุษร้ายเนี่ย ก็เกิดจากการปลุกระดม
ครับ
ชี้นำบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีให้สังคมเข้าใจผิด
ครับ
กรณีของ พระลูกตถาคตก็เหมือนกัน พระลูกตถาคตเนี่ยหรือว่ามนัสกีบแก้วเนี่ย
ครับ
ก็ถูกกระทำเช่นกันท่านก็มาด้วยหัวใจที่รักชาติรักพุทธศาสนารักพระมหากษัตริย์ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ นะฮะเป็น
แล้ว พระอาจารย์ครับมีทางที่จะรวมแบบสามรูปพร้อมกัน เสวนาธรรมกันอะไรอย่างเงี้ยมีเคยมีพูดคุยกันไหมครับ
จริงๆแล้ว
แบบรวมกันสามรูปอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆแล้ว
นัด เจอกันแบบนัดหมายอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆแล้วอาตมาสามรูปเนี่ย
ครับ
สามองค์สามมุมมองนะ
ครับไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่ได้เคยรวมตัวกันไม่เคยพูดคุยกัน เป็นการรวมกลุ่มกันไม่เลย
ครับ
ฉะนั้นต่างคนต่างมีอุดมการณ์ต่างคนต่างมีความคิดต่างคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันอุดมการณ์ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็ต่างคนต่างทำ
ครับ
ในวิธีคิดของตัวเองในวิธี การ เดินไปสู่เป้าหมายของตนเองของแต่ละองค์
เคยมีพูดคุยกันจะเจอกันสามรูปแบบนัดหมายกันอย่างนี้มีไหมฮะ
ไม่มีแต่ว่าอาตมา
อืม
ก็ได้พบปะเป็นการส่วนตัวทั้งสององค์นั่นแหละ
เอาเจอกันแล้วเหรอครับ
เคยพบปะเคยพูดเคยคุยเป็นการส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างทิศต่างทางกัน
แล้วเวลามีการไลฟ์สดมีการมาพูดมีการเปิดไอ้พูดคลิปอะไรลงเนี่ยมีการปรึกษาหารือกันก่อนไหมฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วตอนที่
จริงๆจะว่าไม่มีเลยจริงๆว่าไม่มีเลยก็ไม่เชิงนะก็เพียงเป็นการแต่ว่า คือ ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มมีบ้างแล้วตั้งแต่เกิดประเด็นขึ้นมานี่ก็เริ่มมีการพูดคุยกันบ้างก่อนนี้ก็ไม่มีเลย
อ๋อมีการพูดคุยปรึกษาหารือกันก่อน
แต่การ
ใช่ไหมฮะ
ช่วงหลังๆฮะช่วงหลังๆตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแต่ว่า ไม่เคยไปก้าวก่ายกัน
ต่างรูปต่างแสดงความคิดเห็นแล้วแต่เลยถูกไหมฮะ
ทุกคน ใช่ใช่ แต่ เรารู้ใน จิตเจตจำนงนะฮะของแต่ละองค์แต่ละท่านนะเจตนาเจตจำนง
แล้วทำไมเท่าที่สังคมมองเห็นคลิปเปิดกันใน TikTok จำนวนมากทำไมพากันแค้นอาจารย์เบียร์ลักษณะเหมือนแค้นอาจารย์เบียร์กันจัง
คืออย่างนี้ รากเหง้ามูลปัญหามันเกิดมาจากคุณเบียร์
อืม
ไม่รู้จะเล่นเวทมนต์คาถา ผูกจิตมัดใจของประชาชนของ FC หรือเปล่าเพราะว่าแกมาทางสายมูมาก่อนใช่ป่ะแกก็ต้องเรียนรู้เวทมนต์คาถาพ่อมดหมอผีอะไรพวกนี้
อ่า
เนี่ยแกต้องมี พอเสร็จแล้วเนี่ย
แต่ ทางอาจารย์เบียร์เนี่ยก็แจ้งแล้วว่าตัวเองเนี่ยก็มาจากสายมูก็ยอมรับว่าจริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทางตัวเองเห็นผิดก็เลยอยากจะแก้ไขให้มันถูกต้องเขาก็ชี้แจงนะครับในประเด็นนี้
ใช่ ไม่หรอกคำพูดก็คือคำพูดแต่สิ่งที่กระทำพฤติกรรมและประสบการณ์ชีวิตน่ะมันมีอยู่แล้วเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะ ทีนี้ ถามว่าที่เกิด FC ไปแค้นพระสันติ ไปแค้น สุดฤทธิ์สุดจิตสุดใจนั่นน่ะมันเป็นเรื่องของ การสร้างคอนเทนต์หนึ่งสองเป็นเรื่องของการ รักอาจารย์เบียร์หวงห่วงเรื่องผลประโยชน์ ต่างๆคือเมื่อตนเองรักสิ่งใดเชื่อสิ่งใดหลงสิ่งใดเราก็ทนุถนอมหวงห่วงปกป้องมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะฮะแต่ว่า เป็นการแสดงความรักความห่วงใยที่ผิด ซึ่งมันก่อความเสียหายในลักษณะใช้วาทกรรม ใช้คำพูดที่ ดูหมิ่นเหยียดหยามทิ่มแทง ให้ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับ พระสันติแล้วก็ พระสงฆ์และก็พระพุทธศาสนา นะ ตรงนั้นมากกว่าที่เราเป็นห่วงนะฮะ